สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช anel รถมือ2 by วังด้วยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์จำหน่ายรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับ วันนะฮะเรามีรถให้ท่านผู้ชมได้เลือกมากกว่า 350 คันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่เอเลียส โกดังเก็บรถสาขา 3 นะฮะโกดัง 3 เลยของบริษัทเพชรยนต์จำกัดนี้เองนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันนะคันหายากเลยนะฮะจะแจ้งข่าวดีให้ท่านผู้ชมได้ฟังเลยอ่ะคันนี้คือรถหายากสีขาว Sigma 4 นะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยยังไม่ได้ปรับสภาพนะรถเดิมๆนะครับคันนี้จะเป็น Toyota Fortuner นะฮะ 2.8 Sigma 4 ปี 2018 นะครับไมล์นะฮะไมล์ 70,000 เท่านั้นเองนะราคาขายอยู่ที่ 1,150,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้า 3 ชั้น เป็นโครเมียมสวยงามนะฮะตัดในเรื่องของโลโก้อยู่ตรงกลางนะครับเป็นโครเมียมเช่นกันนะสวยๆเลยนะครับในเรื่องของไฟนะชุดโคมไฟหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะคันนี้สวยๆเลยเป็น bi-beam โปรเจคเตอร์นะฮะ built-in ในเรื่องของไฟ Daytime Running Light นะฮะเป็นตัว LED นะสวยงามเลยนะ มีกันชนหน้าเรียบร้อยนะมาพร้อมในเรื่องของไฟสปอตไลท์นะไฟสปอตไลท์หรือไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับแล้วก็ ตกแต่งในเรื่องของสีนะสีโครเมียมกรอบสีโครเมียมสวยงามนะสวยงามเลยป้ายทะเบียน5497 คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะรถสีขาวนะครับลักษณะโครงสร้างของรถเดิมๆรายละเอียดต่างๆเดิมๆฝากระโปรงชัดเจนใสๆสะอาดนะเพราะว่ารถคันนี้ไม่ได้ปรับสภาพนะฮะปรับสภาพยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะความสวยความงามของตัวรถเองยังสวยๆเลยยังสวยๆเลยนะครับในเรื่องของกระจกนะกระจกด้านหน้านะฮะเป็นกระจกบานใหญ่นะครับติดฟิล์มให้เดิมๆจากโรงงานนะครับมีตามมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของใบปัดน้ำฝนพร้อมระบบไฟฟ้าเรียบร้อยหลังคาสวยๆใสๆเลยนะครับตัวด้านข้างของ ตัวรถชัดเจนนะครับสวยๆเลยนะครับสีก็สีเดิมๆนะไม่มีการกลับสีอย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็นล้อแม็กเดิมๆนะฮะเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับเป็นล้อแม็ก6รูนะครับชุดเบรกจะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับได้ยางของ Bridgestone นะครับคันนี้ก็จะได้ยางนะฮะ รหัสยางคันนี้อยู่ที่ 1265/60 R18 นะครับเป็นยางขอบ 18 นะครับคันนี้ก็ได้ยางปี 2018 นะครับสัปดาห์ที่ 50 ดอกยางเหลือๆนะใช้งานได้ปกติเลยนะครับสามารถใช้งานได้หลายหมื่นโลหลายปีเลยนะฮะในเรื่องของซุ้มล้อเดิมๆนะซุ้มล้อไม่ได้ปรับสภาพนะครับคันนี้เดิมๆเลย นะครับมันจะมีรอยสกปรกนะตามระยะการใช้งานนะแต่ว่าซุ้มล้อเดิมๆจากโรงงานนะรถเม็ดอาร์ตต่างๆสกรูน็อตเดิมๆนะสวยงามในเรื่องของตัวถาดบันไดเองก็สีตัดตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับถาดบันไดสีดำนะเรียบร้อยสวยงามเลยแข็งแรงนะฮะในเรื่องของตัวสีถังรถเองก็สวยๆเลยนะครับมาพร้อมในเรื่องของกระจกมองข้ามแบบไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าเช่นกันนะครับคันนี้ Built-in ในเรื่องของไฟเลี้ยวในกรอบเดียวกันนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีขาวเลยนะครับคันนี้สวยเลยนะกระจกแท้ๆจากโรงงานมีตามมาของ Toyota ชัดเจนนะครับเป็นกระจกนิรภัย auto alarm ให้แล้วนะฮะแล้วก็ที่มือจับนะครับเป็นที่มือจับแบบสีโครเมียมนะฮะทั้งสี่ด้านเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานสวยๆเลยนะ บานประตูนะครับเดิมๆนะครับรอยซีลนะครับรอยซีลในเรื่องของยางขอบประตูต่างๆนะฮะสวยๆเลยนะครับสกรูน็อตต่างๆไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีรอยขันอย่างชัดเจนนะฮะเม็ดอาร์ตสวยๆนะครับตัวบานประตูเองก็ตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับสีหนังที่เป็นสีเบจ นะครับสวยเลยมีไฟ welcome light มีลำโพงเรียบร้อยสวยๆเลยโครงสร้างนะครับเดิมๆนะตัวน็อตสกรูต่างๆยึดบานประตูนะครับเดิมๆไม่มีการ เปลี่ยนไม่มีการแกะนะในเรื่องของตัวน็อตเองนะครับสวยๆนะจนถึงในเรื่องของกระดูกงูนะฮะโครงสร้างหลังคาอะไรเงี้ยก็สามารถแกะมาดูในเรื่องของตัวเม็ดอาร์คข้างในนะฮะสวยๆเลย ชัดเจนนะครับรถคันนี้ไม่มีการพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับ เสา B ก็เช่นกันนะครับสวยๆเลยนะรถคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะฮะยังสวยขนาดนี้เลยนะในเรื่องของตัวรถเองนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของบานประตูอีกบานหนึ่งนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็เหมือนกันนะครับสวยๆเลยนะสกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวตัวน็อตเองตัวเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะครับบานประตูสวยๆตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ ในเรื่องของตัวยึดน็อตฝา บานประตูนะฮะก็เดิมๆนะครับเดิมๆเลยเดิมๆจากโรงงานนะครับสวยเลยภายในสวยงามมากเลยนะสำหรับคันนี้แล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้างหายากนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วอีกหนึ่งคันนะฮะ ล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็กเดิมนะฮะจากโรงงานนะครับเป็น two-tone ปัดเงาจะเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะสำหรับชุดเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับแต่ยางปีใหม่ๆนะฮะซุ้มล้อภายในสวยงาม คันซีต่างๆนะฮะ สวยๆเลยในเรื่องของซีเดิมๆไม่มีการดัดแปลงในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็น LED นะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยในกรอบเดียวกันเรียบร้อยตกแต่งในเรื่องของ แถบ สีโครเมียมแบบใหญ่นะฮะตัดในเรื่องของโลโก้มีตัวอักษรต่างๆอยู่ครบในเรื่องของโลโก้ต่างๆนะครับสเกิร์ตหลังให้แล้วนะฮะมีไฟสะท้อนแสงอีกหนึ่งรูอีกคู่หนึ่งนะครับยางอะไหล่มีพร้อมนะฮะ ท่อไอเสียก็สวยๆเลยในเรื่องของท่อไอเสียมาพร้อมในเรื่องของระบบไล่ฝ้านะฮะไปปัดน้ำฝนด้านหลังกระจกแท้ๆจากโรงงานนะฮะคันนี้ มีตามมาร์คโตโยต้าอย่างชัดเจนนะครับ ไฟเบรกดวงที่3มาพร้อมในเรื่องของสปอยเลอร์นะฮะสวยๆเลยหลังคาสวยๆมีตัว rack หรือตัวคิ้วนะฮะอีก2ชิ้นอีกคู่หนึ่งนะที่ติดตั้งอยู่บน หลังคาตัวรถเลยใสๆหน้าสวยๆเลยเดิมๆมีเสาอากาศที่เป็นรูปครีบฉลามแบบใหม่นะครับสวยงามเลยในเรื่องของฝาประตูนะฮะ ในเรื่องของฝาท้ายนะครับก็สามารถเปิดได้ละ3ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับนะที่รีโมทก็ได้หรือไม่ก็จะเป็นที่ฝา ไฟท้ายก็มีนะฮะมีกล้องถอยให้แล้วนะฮะคันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของฝาท้ายนะฮะฝาท้ายสวยๆงามๆแล้วก็เป็นฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานนะฮะโครงสร้างนะครับเรามาดูในส่วนของโครงสร้างครับ สกรูน็อตต่างๆเดิมๆไม่มีรอยขันให้เห็นเลยนะฮะในเรื่องของรางน้ำเม็ดอาร์ตต่างๆสวยๆนะรถคันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะฮะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับเป็นรถเดิมๆเพิ่งเข้าใหม่วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะฮะคันนี้นะลูกค้าที่กำลังมองหารถ Fortuner Sigma 4 ตัวปี 2018 ราคาย่อมเยานะคันนี้รับไปเลยนะครับยังไม่มีการจองใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ลูกค้าต้องรีบๆนะครับเพราะว่าคันนี้ คันหายากนะครับนะฮะ มาไวไปแววนะมาไวไปไวด้วยนะฮะคันนี้นะฮะสวยๆเลยนะครับ เปิดปิดง่ายนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะฮะคันนี้นะเปิดปิดง่ายเลยนะครับโครงสร้างด้านข้างของรถเองก็สวยๆเลยนะในเรื่องของโครงสร้างนะครับเดิมๆนะรถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มีตัวคิ้วนะตกแต่งในเรื่องของที่ตรงซุ้มล้อนะครับสวยงามคานซีต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะ สวยๆนะครับล้อแม็กเดิมๆนะล้อแม็กบริสโตนยางใหม่ ทำบันไดแข็งแรงนะครับ ภายในจะเป็นรถ PPV นะคันนี้จะเป็นรถ PPV รถครอบครัวนะ7ที่นั่งนะครับเบาะสวยงามนะภายในเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจเรียบร้อยนะสวยๆเลยนะครับมีตรงกลาง ที่เสียบในเรื่อง power outlet อีก2จุดนะฮะตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกให้เรียบร้อยเพดานด้านบนนะจะเป็นสีสว่างนะครับมีแอร์ อยู่ตรงกลางนะครับสามารถในเรื่องของปรับในช่องแอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งพับเบาะได้เก็บพับในเรื่องของบานประตูต่างๆนะครับมีกล้องนะมีกล้องในส่วนกล้องบันทึกอีก1จุดเลยนะ สวยๆเลยนะเบาะก็เป็นค่อนข้างสวยเลยเบาะสวยไม่ฉีกขาดนะขณะที่รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่ สภาพของตัวรถเดิมๆนะฮะ อีกบานหนึ่งนะครับก็เป็นบานฝั่งคนขับก็มีแผงควบคุมในเรื่องของกระจกหน้าต่างไฟฟ้าแบบออโต้ทุกบานนะฮะเซ็นทรัลล็อกมีนะฮะแล้วก็ พับกระจกมองข้ามแบบไฟฟ้าปรับมุมมองทิศทางต่างๆอยู่ครบนะครับบานประตูแท้ๆจากโรงงานนะฮะไม่มีรอยขันเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนยางขอบประตูอยู่ทุกอย่างนะครับ นะฮะตรงนี้ก็เป็นแผงก็เป็นปุ่มนะเปิดฝาท้ายนะฮะ เปิดในเรื่องฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันนะ push start ให้นะคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถ รุ่น G นะฮะเป็นรถท็อปสุดเลยนะครับ ภายในก็ตกแต่งในเรื่องของ คอนโซลสีดำนะภายในเบาะเป็นสีน้ำตาลนะเป็นเบาะสีเบจนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะสำหรับคันนี้ได้พวงมาลัย multifunction paddle shift นะครับสวยงามนะสวยงามมากเลยนะสำหรับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจ keyless entry นะฮะ แล้วคันนี้มีกุญแจสำรองแบบนี้เลยนะมี2ชิ้นอย่างนี้เลยนะ2ชิ้นอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการหาการกุญแจนะฮะหายอันนึงยังมีอีกชุดหนึ่งนะฮะก็ใช้งานปกตินะฮะ สตาร์ทก็เป็น push start นะครับคันนี้มี push start ให้แล้วนะฮะ นะครับในเรื่องของ push start ก็ปกติแบตเตอรี่ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ การใช้งาน เครื่องยนต์เดิมๆนะเดิมๆหน้าปัดแสดงหน้าจอสัญลักษณ์ต่างๆ ชัดเจนนะฮะ คันนี้ไมล์กิโลอยู่ที่ 71,183 กิโลเมตรนะครับไมล์เดิมนะเป็นไมล์แท้ไม่มีการกรอมาอย่างแน่นอนนะหน้าปัดต่างๆ แสดงหน้าจอนะในเรื่องของ status ต่างๆ อยู่ครบนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งขวาจะควบคุมในเรื่องของหน้าจอนะฮะหน้าจอด้านหน้านะครับในเรื่องควบคุมดูในเรื่องของ น้ำมันเชื้อเพลิง การขับขี่ต่างๆนะครับ อยู่ครบเลยนะ คอนโซลนะหุ้มพวงมาลัยเนี่ยสวยเลยนะ หุ้มหนังแบบ 3 ก้านนะครับ สีเมทัลลิกนะครับ มี paddle shift นะ มี paddle shift ด้วยนะครับพวงมาลัยไม่ช้ำนะครับพวงมาลัยเดิมๆสวยๆเลยนะฮะคอนโซลกลางก็เป็นสีดำนะครับ มาพร้อมในเรื่องของนาฬิกาดิจิตอลนะฮะคอนโซลกลางเนี่ยมีหน้าจอเป็น touch screen นะเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานของ Toyota เห็นเป็นสัญลักษณ์ Toyota ชัดเจนนะครับ FM AM DVD นะฮะApple CarPlay นะครับ หรือว่าจะเป็น Android Auto นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ เชื่อมต่อได้ สบายๆเลยนะฮะ แอร์ก็จะเป็น Air Auto นะครับ เย็นสบายนะฮะ มีแผ่น มีในคันนี้จะเป็นขับ4นะก็จะมีในเรื่องของควบคุมนะ มีขับ2นะครับ ขับ2ขับ4แล้วก็ขับ4แบบความเร็วต่ำนะฮะ มีปุ่มนะฮะ มีปุ่มในเรื่องของช่วยในการลงทางลาดชันนะครับ อยู่ครบนะคันนี้ครบๆเลยนะฮะ ตรงนี้เลยนะ มีช่องระบายอากาศ ตรงนั้นที่เป็นช่องแอร์สามารถเก็บในเรื่องของอาหารที่ เก็บความเย็นได้นะครับคันนี้ก็มาพร้อมในเรื่องของเอกสารอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือคู่มือนะสำเนาเล่มเรียบร้อยสวยงามนะแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เช่นกันตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับ เป็นเกียร์ออโต้หุ้มหนังเรียบร้อย มีการขับขี่แบบ power mode Power mode Eco mode แล้วก็ normal mode นะฮะคันนี้นะ มีการเลื่อนไถลมี A off นะฮะ สัมภาระที่เก็บค่อนข้างกว้างนะครับ ในเรื่องของเบาะต่างๆ สวยๆนะฮะด้านบนก็มีจอให้นะ มีกล้องนะครับ กล้องบันทึกนะครับให้ด้วยนะ แล้วก็มีกระจกมองหลังนะที่บังแดดก็พร้อมในเรื่องของจอ พร้อมในเรื่องของไฟเรียบร้อยนะ ที่บังแดดมีกระจกให้นะฮะเพดานด้านบนนะเป็นสีผ้ากำมะหยี่สีเทานะฮะ ไฟส่องภายในแบบกดเป็นสีนะฮะเป็นสี เป็น LED สีขาวนะฮะที่วางในเรื่องของแว่นตานะครับ ใช้งานปกติเลยนะครับ ตรงกลางอีก 1 จุดสำหรับไฟส่องภายในจะมีอยู่ 3 จุด อยู่ด้านหน้าอยู่ตรงกลางแล้วก็อยู่ท้ายสุดเลยนะครับ ระบบการปลอดภัยระบบการขับขี่นุ่มนวลนะค่อนข้างนุ่มนวลเลยนะครับเป็นรถ Fortuner นะครับ4 Sigma 4 นะคันนี้ปี 2018 นะครับเป็น 2.8 ตัวใหญ่สุดตัวท็อปสุดตัว G นะฮะคันนี้ถือว่ารถ ที่คุณภาพนะฮะในเรื่องของโครงสร้างเดิมๆนะครับในเรื่องของการ maintenance ต่างๆในเช็คศูนย์ประวัติทุกระยะได้เลยนะเป็นรถที่มีที่มานะรถคันนี้เป็นรถของหน่วยงานนะฮะ แล้วก็หมดสัญญาเช่านะครับปลดระวางอะไรอย่างนี้ค่ะอะไรประมาณนี้นะฮะก็รถก็สวยนะรถค่อนข้างสวยเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เป็น ฝากระโปรงนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆว่าเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นแบบไหนนะฮะเรามาดูกันเลยนะครับตามเลย ลักษณะของเครื่องยนต์ของเจ้า Fortuner นะ Sigma 4 2.8 ตัวนี้นะฮะปี 2018 ก็เครื่องยนต์เดิมๆนะฮะไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะแจ้งไว้ก่อนเลยนะฮะเป็นรถเข้ามาใหม่เลยเพราะว่าความ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับดังนั้นรอยสกปรกเคอะอะไรนี่ยังอยู่นะฮะเป็นรถเดิมๆนะครับแต่ว่าลักษณะของเครื่องยนต์แห้งๆไม่มีน้ำมันเยิ้มน้ำมันซึมให้เห็นนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ4สูบแถวเรียงนะครับเป็น VN Turbo นะฮะคันนี้ Intercooler นะครับแรงม้าอยู่ที่177แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่450นิวตันเมตรนะคันนี้นะฮะลักษณะของตัวรถเองก็สวยลักษณะของโครงสร้างด้านของตัวรถเองสวยๆเลยนะครับเล็ก marking ต่างๆตัวน็อตสกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีรอยขันให้เห็นเลยนะฮะ QC Mark ต่างๆ ABS ให้นะฮะคันนี้ครบๆเลยนะครับ เดินเรียบนะฮะคันนี้ก็ค่อนข้างเดินเรียบในเรื่องของเครื่องยนต์เองก็ไม่มีเสียงรบกวนนะมีเสียงอย่างอื่นแทรกเข้ามาจากเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องเดิมๆนะฮะได้แบตเตอรี่ของยูวาสะเดิมๆจากโรงงานของเขาเลยนะฮะโครงสร้างมีแผ่นเพจ สติกเกอร์มอกรอยเชื่อมรับเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบสกรูน็อตไม่มีการเคลื่อนไหวนะฮะน็อตต่างๆมีการเคลื่อนไหวเลยไม่มีรอยขันให้เห็นนะฮะ รอยซีลเห็นชัดเจนนะครับคานหน้าไปจนถึงโครงสร้างด้านข้างนะก็เดิมๆจากโรงงานนะสวยๆเลยนะฮะ คานหน้านะครับสวยๆมีสติกเกอร์อยู่ครบนะครับสวยๆเลยนะคันนี้นะ แจ้งข่าวดีนะกับท่านผู้ชมที่สนใจรถ Fortuner ตัวใหม่นะ Sigma 4 ตัวปี 2018 นะครับกับราคาเพียง 1,150,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะฮะแล้วก็มีแผงกันความร้อนให้เรียบร้อยสวยงามนะฮะคันนี้นะถ้าท่านผู้ชมกำลังมองหารถสีขาวเป็นรถที่หายากจริงๆเลยนะนานๆที่จะเข้ามาตอนนี้เข้ามาแล้ว1คันนะนี่มี1คันเท่านั้นเองนะครับกับตัวนี้เลยนะ Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 ปี 2018 ไมล์ 70,000 นะครับกับราคาเพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เอกสารการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะครับง่ายๆเลยนะฮะ ปรึกษาในเรื่องของเอกสารไฟแนนซ์ได้ตามเบอร์ข้างล่างนะครับผมวัง 0621837570 add ไลน์ได้นะครับโทรมาเลยนะฮะปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ต่างๆเรามีไฟแนนซ์มากกว่า10สถาบันอยู่ที่เรานะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เรานี้เองนะครับ นะครับก็ผมนะขอฝากอีกหนึ่งคันนะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจคันนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะฮะอย่าลืมกดนะฮะในเรื่องของกระดิ่งนะฮะในเรื่องของการเปิดการแจ้งเตือนนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมวังนะฮะผมขอลาตัวกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ